ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจทางหลวงเตือนภัย แก๊งตบทรัพย์ระบาดหนัก โดยพฤติการจะขับรถเบียด จงใจให้รถถูกชน แล้วลงมากันโชคขอเงิน ทุบกระจก ขู่ยิง เรียกเงิน โดยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งผู้เสียหายหรือผู้ที่พบเบาะแส สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ เพจตำรวจทางหลวง ทั้งนี้ตำรวจกำลังสืบสวนติดตามแก๊งคนร้าย ที่มีพฤติกรรมลักษณะเช่นนี้มาดำเนินคดีสำหรับประชาชนที่ต้องพบเจอกับเหตุกรรโชกทรัพย์จากแก๊งตบทรัพย์ ให้ปฏิบัติตัวดังนี้ 1. ตั้งสติและไม่ควรตอบโต้ทันที เมื่อเกิดอุบัติเหตุควรรักษาความสงบ ไม่ควรตอบโต้หรือเถียงกับผู้ที่อ้างว่าต้องการค่าเสียหายทันที 2. แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง หากผู้เสียหายรู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติ หรือถูกบีบคั้นให้จ่ายเงิน ควรโทรแจ้งตำรวจเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบสถานการณ์ โทร 1193 3. ถ่ายรูปและบันทึกเหตุการณ์ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปและวิดีโอเหตุการณ์ รวมถึงการสนทนากับคู่กรณี เพื่อเก็บเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีในภายหลัง 4. ตรวจสอบประกันภัย หากมีประกันภัยรถยนต์ ควรติดต่อบริษัทประกันภัย เพื่อให้เข้ามาดำเนินการและจัดการกับค่าเสียหายตามขั้นตอนที่ถูกต้อง 5. ไม่ควรจ่ายเงินสดทันที ควรปฏิเสธการจ่ายเงินสดทันที และควรใช้การโอนเพื่อทราบหมายเลขบัญชีของกลุ่มแก๊งดังกล่าว แต่ยังไม่โอนทุกกรณีจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ ประชาชนสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือได้ที่ โทร 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจทางหลวง